ความเดิมตอนที่แล้ว
ไอ้นกแก้วแกทำอะไรของแกเนี่ยแล้วแบบนี้ทานอาหารจะลงมายังไง
สวัสดีทุกคนนะอยู่กับผม Kunchai Gamer นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นแบบที่ Level Below นั่นเองนะครับโอเคนะทุกคนเราก็มาเล่นกันดีกว่านะแบบนี้นะจะเป็นภาคต่อของนะครับ แบบหอคอยนรกนะครับทุกคนที่เราเล่น30ชั้นนะครับโอเคมานะครับเดี๋ยวเราเข้าเกมมาดีกว่านะครับก็เกมนี้ก็ไม่ยากมากทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรารอผู้เล่นนะ
ไอ้นกแก้วรอบนี้แกห้ามเอาเชือกไปขวางตรงทางลงอาหารอีกนะไม่งั้นแกโดนแน่
โอ้ยมีการขู่อีกโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้ามาในด่านดีกว่านะครับผู้เล่นมาเซนอีกคนนะครับเข้ามายังเนี่ยนะ4คนแล้วนะครับเรารอคูคิวหนึ่งนะทุกคน โอเคเข้ามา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 เพื่อนทุกคนเข้ามานะตอนนี้ก็เข้ามากันหลายคนแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับดูดิว่าจะเข้ามากี่คนเดี๋ยวคลิปนี้นะทุกคนเราจะแบบไม่ได้เล่นไอคิวเทนะตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ก็มี combat นะครับนี่ชื่อว่าอะไรฟรีก็คือต่อยนะครับเฮ้ยลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างที่จะอยู่คนเดียวโอเคนะครับได้เวลานะครับสนุกแล้วสิทุกคน โอเคนะครับถ้าใครยังไม่กดติดตามช่อง TikTok ก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยกันนะทุกคนผมจะลงคลิปแบบวันเว้นวันหรือไม่ก็ทุกวันนะครับทุกคน โอเคนะครับก็นะครับเดี๋ยวเรามาต่อดีกว่านะทุกคนก็อันนี้เราก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะครับแล้วก็มีอะไรบ้างเนี่ย10 วินะจะเกิดอีเวนต์นะครับก็อีเวนต์รอบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะเป็นอีเวนต์อะไรนะทุกคนอีเวนต์นะก็จะเป็นการสุ่มชั้นนะเพราะว่าผมเคยเล่นมาแล้วเล่นล่วงหน้ามาแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ขอสักประมาณ10ไลค์แล้วกันนะถ้าเกิดใครกดให้ได้สัก10ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้อีกนะครับ ชั้นที่2เป็นไงนะครับชั้นที่2เกิดอีเวนต์นะทุกคนก็คืออีเวนต์หนาวนั่นเองนะทุกคน
มันไม่ใช่หนาวเว้ยมันคือแช่แข็ง
ก็เราเห็นคนข้างล่างนะครับก็คือทั้งหมดมี10ชั้นเองนะทุกคนก็เกมนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนนะครับชั้นมันก็จะน้อยกว่านะแต่เพียงแค่อาหารนะมันจะให้มาน้อยนะครับถ้าใครอยู่ในชั้นล่างๆเนี่ยบอกเลยนะว่าไม่มีอาหารกินแน่นะครับอันนี้เราก็ทำการนับต่อยไปเรื่อยๆนะครับต่อยอากาศไปนะครับไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับคนข้างล่างอยากขึ้นมาชั้นบนนะครับแต่เขาไม่ได้ขึ้นแน่นอนนะเพราะว่าผมอยู่ข้างบนเดี๋ยวจะทำการผลักเขาลงไปข้างล่างเองเอาไม่ใครลงมาเนี่ยสรุปโอเคนะครับตอนนี้เราก็ มาดูกันดีกว่านะครับ5 4 3 2 1อีเวนต์ต่อไปจะเป็นอีเวนต์อะไรทุกคนมาดูกันดีกว่า อีเวนต์จะเริ่มในอีก30วิอันนี้ก็คืออีเวนต์มันหมดแล้วนะครับ ก็ข้างล่างก็เป็น มี6ชั้นในชั้นที่6ไม่ใช่ว่าเอามีคนตีกันละตีกันข้างล่างตีกันนะครับเราอย่าไปสนใจดีกว่านะครับแล้วคนอาหารลงมาแล้วนะครับ อาหารมี2ชิ้นเองเหรอโอ้น้อยจังนะครับโอเคเราหยิบกันดีกว่าทุกคนอาหารที่นี่ก็แบบยังไงอ่ะอ้าวเฮ้ยไปไหนอ่ะ
ไม่ต้องแดกแล้วนกแก้วแกหยิบช้าเกินไป
เอาละทุกคนนะครับก็ข้างล่างก็ลงไปชั้นที่6แล้วนะทุกคน ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าอีเวนต์ต่อไปจะเป็นอีเวนต์อะไรนะครับ อันนี้ก็นะครับรอไปเลยนะครับ อีเวนต์ต่อไปจะเริ่มอีก30วินาทีนะครับแต่ว่าเราจะไม่รอนะทุกคนเราจะทำการดีดนิ้วนะเพื่อที่จะไปเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่อีเวนต์มาแล้วกันนะทุกคน
5 minutes later.
โอเคทุกคนตอนนี้อีเวนต์ก็มาแล้วนะครับก็เรามาดูกันดีกว่านะว่าอีเวนต์รอบนี้จะเป็นอีเวนต์อะไรนะครับโอเคนี่หมอกมาทุกคนนะครับเหมือนว่าอีเวนต์รอบนี้จะเป็นหมอกนะทุกคนก็ผมมองอะไรไม่เห็นเลยทำไงดีครับเอาละนะครับทุกคนก็นะครับดูเหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับน่าจะยากกว่าเดิมนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับเดี๋ยวหมอกจะหายไปนะทุกคนขอบคุณมากที่กดไลค์นะครับตอนนี้หมอกหายไปแล้วนะครับทุกคนเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่ารอบต่อไปนะจะเป็นอะไรนะครับก็นะตอนนี้เราก็ค่อนข้างหิวพอสมควรเลยหลังจากที่คราวที่แล้วนะเราไม่ได้กินนะเราโดนแบบทานอาหารมันบิดลงมาข้างล่างเอาเอ้ยเนี่ยอะไรเนี่ยเหมือนว่ารอบนี้นะทานอาหารจะวิ่งขึ้นมาข้างบนนะเราต้องหลบดีๆนะถ้าเราไม่หลบนี่บอกเลยนะว่าเราโดนกระแทกแน่ๆเลยมานะทุกคน3 2 1อีเวนต์อะไรเนี่ยรอบนี้ อันนี้จะเป็นอีเวนต์นะครับทุกคนอีเวนต์อะไรเนี่ยทุกคน Get Sneak ไม่รู้นะว่าคืออีเวนต์อะไร ชั้นที่7นะครับจะเกิดอะไรขึ้นมีผู้รอดชีวิต7คนไม่ใช่ชั้นที่7พูดผิดนะครับทุกคน โอเคดูเหมือนว่ารอบนี้ จะเป็นอะไรอีเวนต์จะเริ่มอีก30วินาทีนะครับแต่เราจะทำการไม่รอนะทุกคน แต่เราจะไปกันดีกว่า โอเคทุกคนนะครับตอนนี้เราก็มาที่นะครับอีเวนต์แล้วนะครับก็อีเวนต์หน่วยว่าชั้นที่6จะร้อนนะทุกคนชั้นที่6น่าจะร้อนมากตอนนี้มันก็จะขึ้นมาข้างบนเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเราก็จะร้อนนิดๆนะทุกคนแต่เราไม่ถึงขั้นแบบยังไงอะตัวไหม้นะครับ โอเคด่านนี้ก็จะแบบนะครับชั้นที่6คือร้อนมากคือเราถ้าลงมาข้างล่างเนี่ยคือเราน่าจะสุกแน่นะทุกคน บอกเลยนะครับว่าอีเวนต์นี้เนี่ยนะโหดจริงนะดูคนข้างล่างนี่ครับโอ้โหทรมานมากทุกคน
ช่วยด้วย ฉันร้อนเหลือเกิน
โอ้โหถึงกับวิงวอนขอชีวิตเลยนะครับแต่เราช่วยไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเราอยู่ข้างบนนี้นะครับถ้าลงไปยังไงเราก็สุกเหมือนกันนะครับโอเคนะครับ3 2 1อีเวนต์นี้จะหายไปแล้วนะครับ ดูเหมือนว่ารอบที่ตอนนี้นะครับก็จะรออีก30วินาทีนะทุกคนเหมือนเดิมนะครับเราจะไม่รอนะทุกคนเราจะแบบข้ามไปเลยแล้วกันนะทุกคนโอเคระหว่างนี้นะครับระหว่างที่เรารอนะครับอาหารก็มาถึงเรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับอีเวนต์ก็มาพอดีเลยนะครับ อีเวนต์นี้คืออะไรเนี่ยนะครับทุกคนก็ รอมันลงไปข้างล่างก่อน ชั้นนี้เกิดอะไรขึ้นฮิวแล้วก็ อะไรเนี่ย speed นะครับ ดูเหมือนว่าครั้งนี้คือ ดูดีกว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนนะครับดูเหมือนว่ารอบนี้ครับเขาจะแจกแค่อาวุธแล้วก็เลือดนะครับ สงสัยน่าจะมีการ PVP กันแน่ๆเลยทุกคน แต่อันนี้ไม่ใช่ชั้นเรานะไม่ใช่ปัญหาเรานะครับเราก็รอต่อไปนะทุกคน แล้วเราก็ต้องรออีกประมาณสัก2ชาตินะทุกคน
2,000 years later.
โอเคในที่สุดอีเวนต์ก็มาถึงแล้วนะทุกคนก็รอบนี้เป็นอีเวนต์นับ gravity นะหรือว่าแรงโน้มถ่วงนะทุกคน อันนี้ดูเหมือนว่าจะใช้ได้ทุกชั้นนะครับแล้วเหมือนว่าอีเวนต์เนี้ยเราจะสามารถใช้ได้ด้วยนะทุกคนมาดูกันดีกว่านะครับโอเคนะครับโอ้โหกระโดดได้ไกลมากทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเฮ้ยข้ามชั้นได้ด้วยทุกคนอุ้ยสวัสดีครับสวัสดีชั้น4อุ้ยข้างบนตีอะไรกันนะตีอะไรกัน
ไอ้นกแก้วนี่แกขี้โกงนี่
โอ้สนุกจังเลยครับทุกคนข้ามชั้นไปเรื่อยๆนะครับโอเคเอ้ยขึ้นไปดิขึ้นไปเราไม่อยากลงเราไม่อยากลงขึ้นไปเฮ้ยเดี๋ยวหวัดดีหวัดดีเอ้าเฮ้ยตีเราเฉยเลยนะครับโอเคชั้นนี้ก็เป็นไงบ้างครับหวัดดีเพื่อนหวัดดีเอ้ย10 วิทุกคนเดี๋ยวเราจะหมดแล้วนะครับเฮ้ยชั้นไม่อยากลงมาขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนเอ้า ขึ้นมันได้ไหมเราใช้ skill เป็นประโยชน์นะครับเฮ้ย3 วิเอาเฮ้ยแย่ละแย่แล้วทุกคนผมมาเจอกับอันธพาลนะครับชั้นนี้เอาตายแล้วนะทุกคน
สมน้ำหน้าไอ้นกแก้วแกต้องมาอยู่กับฉันนี้แกเล่นสนุกดีนะ
ไม่ทุกคนครับผมโดนลุมนะทุกคนทำไงดีผมโดนลุมเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอามีอาวุธอีกโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไม่ไหวโอ้โห ผมไม่รอดครับทุกคน